อีกหนึ่งใจสำหรับการเป็นสตรีมเมอร์นะที่พี่ทอนะพี่คิดว่านี่แหละแบบการเจอคนออกอะดูดิทุกคนแบบมันเจอทุกครั้งเลยที่ stream ไม่รู้ว่ามันคนอื่นเป็นหรือเปล่าหรือเป็นแค่ stream ของหญิง แล้วก็มาตานี้ทุกคนสังเกตอย่านะโอ้ ยืนนิ่งไปแล้วเราก็ขึ้นคำว่า เอ เอฟ เค ไปแล้ว แล้วพอจบเกมมาไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เอ เอฟ เค เนี่ยดูดิทุกคน แล้วตานี้เรียวมาก็ยืนนิ่งไปเลยดิสิ เท่านั้นยังไม่พอมาตานี้ลูเมียก็ออกไปเลยค่ะ แบบว่าไม่เข้าใจเวอร์นะ หญิงไม่เจอคนออกทุกคนดูสังเกตลิงตานี้ไม่เจอคนออกนะศูนย์ สิบสาม สาม เอาดีๆ แม่เอาดีๆ สกอร์ หนึ่งจุดสามอ่ะ อันนี้อยากจะบอกว่าเป็น rank con นะ แล้วพอเราให้โอกาสนางเล่นอีกทีทุกคนดูนะ พี่พี่ให้โอกาสคนเล่นอะดู มาตานี้นะยืนนิ่งแล้วก็ออกไปเลย แล้วมาตานี้มาสังเกตไวโอเลตออกไปอีกแล้วค่ะ เพิ่งเล่นได้ไม่กี่ตาออกไปอีกแล้ว โอ้ยปวดหัวน่ะแล้วก็ผ่านมาอีกตานี้ทุกคนสังเกตดาซี่นะคะ ออกไปค่ะ ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว ฟังไม่ผิดค่ะ ออกอีกแล้ว เฮ้ยบอกเลยค่ะว่าท้อมากเจอแต่คนเกลียน